โอ้ยอยู่ไสน้อ อยู่ไสน้อเลขน้อ
เป็นหยังน่ะ
หาเลขจนตัวบัดนี้
หาหยัง
หาเลขจนตัวบัดนี้
โอ้ย
โอ้ยตายหาเลขก็มีตัง
ไปหาเลขอยู่ไส
ในป่าลูกข่อยเกือบเข้าสามตัวเด้อ
ไปหาเลขอยู่ไสมา
ไปหาในป่าพุ่นน่ะพี่น้องเบิ่งแน่เข้าคักเข้าแน่
ไหนเบิ่งดูเบิ่งดูได้หยังมาโอ้ย
509มันตัดก็ได้อยู่เด้นี่ 59 56
เอ อปัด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 ปฏิโทปฏิโท509
เห็นบ่
506
เออคันแม่นตัดก็สิได้อยู่เด้นี่ความฝันข่อย้
โอ ย
ฝันคักฝันแม่ว่ะ
แตกบนแตกล่าง
ไปหาเลขมาก็มีตังเมื่อกี้น
เออเอายกี่ไม้ยกไม้กลัว FC ไม่เห็น
มีตังก็เกือบถูกสามตัว
โอ้ยนี่นะครับผม509ไล่มาทางนี้ไล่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 โอ้ยนี่นะครับท่านผู้ชมเนาะ ถือคักถือเนนะครับ
ไต่หาเลขตัวจ้าบัดนี้ ฝันคักฝันแน่
เกาะ เออ
ฝันอันบ่แม่นคืนวันโกนซ้ำบ่
เออ ฝันจังไหนฝันจังไหน
อัน มื้อนั้นน้องฝันแต่ต่องวดฝันต่องวดมันมักสิแม่นเนาะ
อืม
ก็บ่ได้คิดอิหยังเนาะมื้อนั้น เอาอันเลขเพื่อนไปเสี่ยงเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ฝันว่ามันเป็นสงครามมันเกิดสงครามขึ้น
เออ
คือในหนังนี่ถือดาบแบบ
อืม
ไล่อันฟันกันน่ะนะเป็นสงคราม
ครับผม ครับ
นะคะ อันผู้ชายก็สู้รบกันเนาะในหนังเอ้ยในฝันน่ะ
เออเออ
คือในหนังบัดนี้ผู้หญิงกับเด็กน้อยก็พากันหนีออกน่ะนะหนีออกจากหม้องนั้นหม้องเขารบกัน
ครับ เออ เออ
บัดนี้ก็ข้อยก็พาเด็กน้อยหนีเนาะก็มีแต่เด็กน้อยบัดนี้ แล่นนำก้นกันไปบัดนี้มีผู้ชายผู้หนึ่ง
เออ
ก็สิประมาณ อายุก็สิประมาณเกือบ60นี่ล่ะจ้ะแต่ว่าบ่ได้60ขึ้นนะบ่ได้เฒ่าคักปานนั้น
ครับ อ๋อ ครับ
ตัวบักใหญ่หนึ่ง ตัวใหญ่แฮงถือดาบแงะแล่นนำก้น
เออ
ก็สิมาไล่เฮานั่นล่ะไล่เด็กน้อยกับผู้หญิงที่หนีไป
อืม อ๋อ
บัดนี้ไล่ทัน
ครับ
แล่นหนีปานใดก็หนีบ่หวิดแหม
เออ
ในฝันน่ะก็ย้านหลายบัดนี้เขาก็ไล่ทันเนาะ
เออ
บัดไล่ทันแล้วเขาก็สิมา อันทำร้ายเบิดซุคนเนาะทั้งเด็กน้อยทั้งแม่หญิง
เออ เออ
ข้อยก็เลยอันมาสู้กันจักโตต่อโตข้อยกับเจ้าก็เลยว่านะ
อ๋อ
ในฝันบัดนี้มันก็ว่าโอ๊ยประสาแม่หญิงมันว่า
ครับครับ เออ
ประสาแม่หญิงมันว่า
ครับ
เอาดาบยาวไปกูสิเอาดาบสั้นเองกูจะเอามีดสั้นมันนะ
อ๋อ
ผู้ชายในฝันน่ะว่านะคะ
เออ
อันก็โดยความที่บ่อยากสู้กับแม่หญิงเนาะผู้ชายนะคะเพิ่นก็เลยเอาดาบยาวให้แอดน้องนะคะ
อืมครับ เออ
บัดนี้เพิ่นน่ะเหลือมีดสั้นด้ามเดียว
ครับ
ก็เลยต่อสู้กันซะเด้ในฝันน่ะ
เออ
เพิ่นก็เลยแทงมามันก็บ่ถูกเนาะเราก็หลบทัน
ครับ
มีดสั้นเนาะ
อืม
เราก็เลยสวนคืน
อ๋อครับ
เรียบร้อยเลยค่ะเสียชีวิตเลยผู้ชายในฝันน่ะ
เสียชีวิตเลย เออ
ฝันคักฝันแน่บัดนี้ก็ฝันย้ำอีก
เออ
แต่ว่าอั่นความฝันรอบแรกเนาะก็ตีไปแล้วล่ะเนาะผู้ชายก็เป็นห้า
ครับ
ตายก็ศูนย์เนาะข้อยก็เลยว่า50นี่โอ๊ยโอกาสมายาก
เออ เออ
รู้สึกตามสถิติเก่าของบ่แม่น2ปีแล้วบ่
ครับ
บ่มาจักเทื่อนะ
เออ
50ก็เลยว่าเอาเก้าใส่ มาอีหลีค่ะมาอีหลี59 56
เออ อืม
บัดนี้บ่แล้วเดะเอาม่วนนี่น่ะไปเสี่ยง
ครับ
บัดนี้ใกล้ๆออกน่ะฝันอีกแล้ว ฝันว่าอั่น ได้ เอามีดอันนั้นไปทำร้ายเขาอีกแล้วแหม
เออ
แต่ว่าในฝันรอบนี้มันใกล้มื้อออกแล้วเดะ ใกล้มื้อออกแต่ว่าเราก็บ่ได้เว้าให้ฟังดอกเพราะว่ามันก็ตัวเดียวกันกับที่ปล่อยไปความฝัน
อ๋อ ครับ ฝันว่ายังไงครับเจ๊น้อง
ฝันว่าอั่นผู้ชายอ้วน อ้วนเดะบัดนี้
เออ
ตีเมีย
อ๋อครับ
ก็สิรุ่น อายุรุ่นป้าเรานี่ล่ะ
เออ
อายุประมาณ40นี่ล่ะค่ะ ผู้ชายน่ะตีเมีย
อืม
ในฝัน อุ๊ยบักหมอนี่ตีเมียเขาเว้ากันน่ะนะ
เออ
บัดนี้เขาก็เว้ากันเนาะ
ครับ
บัดนี้มันก็ศูนย์บัดนี้ก็เป็นอยู่ดีๆมันก็มืดไปเบิดบัดนี้
อืม
ข้อยก็อยู่หม้องสว่างเนาะ
ครับ
หม้องผู้ชายคนนั้นมันก็หลบอยู่ในหม้องมืด
อืม
มันก็ดึกมีดออกมา
เออ
หลบทันข้อยก็ดึกคืนข้อยก็จับตัวมันดึกออกมาดึกคืนไป
เออ
ดึกไปประมาณสองครั้งน่ะนะดึกไปดึกมาน่ะ
เออ ครับ
ครั้งที่สองนี่ไปถูกผู้ชายอ้วนคนนั้น
เออ
เสียชีวิตเลย
ถูกอีกแล้ว
เออจั่งว่าฝันว่าได้ง่ายๆก็ได้ฟันเขา
อื
เสียชีวิตสองเทื่อติดเลยนะคะ
มครับๆเออ ก็เลยคิดว่ามันจะต้องมี50หรือไม่ก็509หรือไม่ก็90แบบนี้แหละเนาะ
แต่ว่าสามตัวนั้น ที่แรก มักแค่59กับ09 เพราะว่า50นี่โอกาสมาน้อย
ครับ อืม
ก็เลยเอาเป็น509ไปเลยเนาะเทื่อมันมาสามตัวมันเคยมาอยู่ 509มันก็เลยออก59
เออ เออ
56นั่นเด้พี่นิว
เออโอ
โอ้ยฝันคักฝันแน่นะคะ
้ เหมือนประมาณว่าเราฝันว่าได้ทำตีกันกับคนอื่นแล้วเราชนะนี่เลขมันจะถูกนะใช่ไหมเออ
แต่ว่าหั้นสมัยแต่กี้บ่เคยตีจักเทื่อเนาะ
ครับ
มีแต่ว่าเลขอยู่แล้วแต่ว่าเที่ยวนี้นี่เอาตีเป็นเลขเลย
เออ
ผู้ชายก็ห้า
ครับ
เสียชีวิตก็ศูนย์บัดนี้ผู้เฒ่าก็เก้าก็เป็น 59 ตรงๆอยู่เดะ
อืม อืมครับ เออ
บัดนี้เราก็กลับหัวไว้ให้
ครับ
56ก็เข้าอีกนะคะเข้าทั้งบนทั้งล่าง
เออ เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับท่านผู้ชมเนาะแล้วแนวทางก็ไม่เยอะด้วยเลขฝันมี2หาง
ค่ะ
เลขเพื่อนมี2หางนะครับท่านผู้ชม
ฝัน มันก็ฝันดีอยู่เนาะเพราะว่าเราบ่ได้ตายเดะเขาน่ะเรานี่ฟันเขาเสียชีวิตสองรอบเลย
ครับ อืมครับ
นะคะ
นั่นแหละนั่นแหละเหตุผลว่าทำไมเลขมันถึงถูก
อืม อืม
2ครั้งก็ถูกทั้งบนทั้งล่างนี่ไงใช่ไหม
แม่นบ่พี่นิว
เออนั่นแหละก็เราฝันว่าได้
อืม
ทำร้ายผู้อื่นจนเสียชีวิต2ครั้งนะครับผมเนาะเลขมันก็เลยออกทั้งบนทั้งล่างไง
สองครั้ง ครั้งแรกนั่นต่อสู้กัน
เออ
แต่ว่าอยู่ในที่แจ้ง ครั้งที่สองนี่ผู้ชายอ้วนๆนั้นอยู่ในมืดมืดแรงแนมก็บ่เห็นเราก็ดึกมั่วไปนะ
อืมครับ เออ
ถูกเฉย ถูกผู้ชายคนอ้วนน่ะมีดน่ะ
อืม อืมนั่นแหละมันถูกมันก็เลยถูกหรือเปล่าเนาะ
เขาน่ะอยู่เฮาน่ะอยู่หม้องแจ้งๆเนาะ
เออ
บัดนี้ผู้ชายคนอ้วนอยู่หม้องที่มืดเขาน่ะไปตะดึกถูกเราเดะ
ครับ เออ
แต่ว่าเราหลบทัน
อืมนั่นแหละเราไปถูกยังไงเนาะมันก็เลยถูกเลขแนวทางของเรานี่แหละ
ในฝัน ค่ะ คันว่าฝันว่าถูกแทงก็สิเจ้าของถูกจั่งซี้ก็สิเป็นอีกแบบหนึ่งล่ะมั้งเนาะ
เออ
แต่ว่าอันนี้ฝันสองเทื่อเลยนะ
อืม ครับ
ฝันว่าได้ ฟันเขานะคะ
เออ อืมแล้วเรียกเพื่อนว่ายังไงบ้างครับ
เลขเพื่อนก็ยังไม่ส่งมาเลยนะคะ
อืมงวดก็ถือว่าหลุดเนาะ
ก็หลุดเนาะ
หลุดเลขเพื่อนหลุดนะครับแต่ว่าไปถูกเลขความฝันของเจ๊น้องเนาะ
ค่ะ
ฝันว่านะครับผมเนาะฝันตีได้509กับ506ก็ถือ
ตั้งแต่ให้ต่องวดเลย
เออก็ถือว่าถูกอยู่นะท่านผู้ชมแต่ว่ามันถูกตัวคอมเนาะ
ค่ะ จ้ะ
ถ้าเกิดไปตัดเล่นก็จะถูกอยู่
ตัดเลนก็สิ
ถ้าตัด ถ้าตัดก็ตัด 50 09แล้วก็59นะครับ
50 59 ค่ะ
ถ้าตัดนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวนอนเบิ่งฝันอีกสักก่อนรู้สึกว่าอยู่นี่นี่ฝันแม่นเดะ
เออ
ฝันแม่นกว่าสมัยแต่กี้เนาะอยู่บ้านหลังนี้เนี่ยค่ะบ้านเลขที่67บ่ทันออกนะคะ
อืม อืม
บ้านเลขที่67/69
อืม
รู้สึกว่าสิฝันดีแล้วก็ รู้สึกว่าภูมิเพิ่นดีเดะพี่นิว
ครับ
มาอยู่นี่ส่วนมากนี่ความฝันเข้าตลอดเดะ
ครับ
เนาะสมัยแต่กี้สิเป็นเลขเพื่อนที่ว่าถูกมาตลอด
อืม เออ
อันนี้น่ะเลขฝันนี่เข้าดีอยู่
อืม
เพราะว่าเป็นภูมิใหม่นะคะรู้สึกว่าบ้านหลังนี้นี่อยู่แล้วอยู่เย็นเป็นสุข
อืม
แบบว่าอยู่แล้วมีความสุขน่ะนะพี่นิวเพราะว่าตั้งแต่ย้ายมาอยู่นี่เนาะมาเช่าบ้านเพิ่นอยู่เนาะ
เออ
ก็บ่เคยฝันเห็นผีฝันแบบว่าบ่คืออยู่อุดรนะ
เออ
อยู่อุดรน่ะมันเป็นทางผีผ่านคือเขาแก่ศพไปวัดเนาะ
เออ
มันก็ผ่านหน้าบ้านหน้าห้องพัก บัดนี้ก็ ไปเบิ่งหมอดูหม้องนั้นเขาว่าผีหลาย
เออ
ก็สิแม่นความเขาอยู่เพราะว่าความรู้สึกส่วนตัวนะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ลางเทื่อก็นอนนอนไปก็
อืม
มันเป็นนอนนอนบ่ค่อยหลับ
เออ
มันเหมือนมีหยังก๊อกๆแก๊กๆมื้อนั้นนอนผู้เดียวก็
ครับ
เสียงดังอยู่ข้างนอกแหมอยู่หม้องหน้าต่างน่ะ
เออ
ทั้งที่หม้องข้างล่างน่ะมันบ่มีคนอยู่
อืมครับ
ถัดไปมันจะเป็นพื้นที่ว่างเปล่าแล้วก็มีกกไม้ใหญ่
เออ
กกไม้ใหญ่แล้วก็
อืม
เป็นขี้ดินขี้ดอน
เออน่ากลัวเนาะ
เอ้าเฮ้ยนั่นฝันเห็นแต่ผี
อืม
แนวทางก็บ่ค่อยเข้าเดะอยู่หั้นแสดงว่าบ่ค่อยถูกคิงอยู่หั้น
อืม ครับแต่อยู่นี่ถูกคิงเนาะก็ฝากท่านผู้ชมท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามไว้สำหรับแนวทางความฝันของเจ๊น้อง
ภูมิดี ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวแอดมินจะตามให้นะครับท่านผู้ชมเนาะ งวดนี้ก็มาแสดงความดีใจจากเจ๊น้องนะครับแล้วก็ฝากท่านผู้ชมติดตามแนวทางเนาะนะครับเดี๋ยวจะต่องวดให้ด่วนๆเลยนะครับวันนี้ก็
ค่ะ
มาแจ้งท่านผู้ชมก่อนว่าให้กดติดตามไว้สำหรับแนวทางของเจ๊น้องเนาะเดี๋ยวถ้าฝันดีเมื่อไรจะมาเล่าสู่เนาะ
ค่ะ ค่ะหรือว่าอั่นเลขเพื่อนมาแล้วนี่ก็สิเอามาเล่าสู่กันฟังนะคะก็สิมาให้ท่านผู้ชมทันทีนะคะ
นะครับ เออ ครับผมก็จะให้แนวทางเหมือนเดิมเนาะนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปไปดูอัน
ค่ะ
ให้ดูก่อนให้ดูก่อนหลักฐานเก่านะครับ
ค่ะก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
ถูกตัวเน้นด้วยนะครับท่านผู้ชม
เออถูกตัวเน้นยังว่า
ตัวเน้นความฝัน509นะครับถ้าตัดเล่นก็จะได้50 09แล้วก็5995นะครับผมเนาะ
ตัวเน้นมีแค่3คู่
เลขไม่เยอะนะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกับนะครับผมทีมงานนิวพารวยนะครับแล้วก็เจ๊น้องเนาะนะครับนิวพาโชคทางทีมงานช่อง YouTube ของเรานะครับ
ค่ะ
โอเคขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ